นี่คือ ตู้คอนเทนเนอร์ นะครับ ตู้คอนเทนเนอร์นี้ ก็จะมีที่เปิด เข้าไปส่งสินค้า นะฮะเขาเป็นตู้เหล็ก ใหญ่แบบนี้ นะครับ เหตุที่มาที่ตู้คอนเทนเนอร์นี้เพราะว่า งานผมเนี่ยเป็นงาน ใครๆก็ เข้าใจและคิดว่าเป็นงานการเมือง มาเล่นการเมือง แต่งานผมไม่ใช่งานการเมืองนะครับ เป็นงานวิสัยทัศน์ เป็นเรื่องอนาคตศาสตร์ นะ แต่ว่ามันต้องมาจัดการอำนาจสูงสุดก็คืออำนาจการเมืองก่อน เพราะมันมีสี่พิหลัก ที่นี่ประกาศ ต้องประกาศทำการเมืองอ่ะแต่เป็นการเมืองโลก แต่งานจริงๆไม่ใช่งานการเมือง ไม่ใช่งานการเมืองนะ งานอนาคตศาสตร์ ที่มีวิสัยทัศน์ นะ วิสัยทัศน์นี้นะฮะ พา มนุษยชาติเนี่ยเปลี่ยนยุคสมัยการปกครอง เปลี่ยนยุคการปกครองอะ จากยุคที่แล้วมานะ แล้วยุคปัจจุบันและยุคอนาคตที่จะไปเนี่ย ยุคที่แล้วมาคือยุคกษัตริย์ปกครองเจ้าของนคร พอมายุคนี้ปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยเป็นยุคตัวแทนซึ่งมีคณะรัฐบาล แต่ต่อไปเนี่ยจะไปข้างหน้าอนาคตเนี่ยเป็นยุคไม่มีคณะรัฐบาล ไม่มีคณะรัฐบาลนะแต่จะเป็นยุคประชาชนปกครองตัวเอง พอจะเข้าใจ งานผมหรือยังครับ ยุคที่แล้วเป็นยุคกษัตริย์ปกครองเจ้าของนครปกครองนะ เหนือหัวมา ประชาชนทั้งหมดประชาชน นะ ก็เรียกว่ากษัตริย์พูดคำไหนประชาชนก็เป็นกฎหมายได้ประชาชนเสียชีวิตได้เลยนะยุคเจ้าของนครมันจบไปแล้ว มายุคนี้เป็นยุค ตัวแทนเป็นยุคมีคณะรัฐบาลมีการเลือกตั้ง แต่ต่อไปเนี่ยไม่มีรัฐบาลไม่มีการเลือกตั้ง ไม่มีคณะรัฐบาล ไม่มีตัวแทนมีแต่ตัวจริงประชาชนเลยนั่นคือยุคต่อไป ก็คือยุค AI นั่นเอง นั่นแหละคืองานผมเป็นงานที่จะพาประเทศไทยเนี่ยออกจากปัจจุบันเนี่ย ทิ้งปัจจุบันเนี่ย ไปสู่ยุคประชาชนปกครองตนเองเข้าสู่ยุคใหม่ นั่นเป็นงานอนาคตข้างหน้า ประชาชนปกครองตนเองโดยมีมาตรฐานที่เรียกว่าสี่พิหลักเนี่ย เป็นมาตรฐานของชาติ แต่ละชาติ ประเทศไทยจะเสนอมาตรฐานชาติของประเทศไทยเนี่ย ด้วยสี่พิหลัก นะ พิหลักที่หนึ่งคือระบอบการปกครอง พิหลักที่สองคือประชาชนมีมูลค่าคนละ10 ล้าน20 ล้าน อันที่สามระบบการค้าขายใหม่ที่ไม่ใช่ทุนนิยม แต่เป็นทุนสมมาตร อันที่สี่นี่เป็นเรื่องจิตวิญญาณ เป็นพุทธนิกายคอสมิก สี่อันเนี่ยสี่แพลตฟอร์มเนี่ยเป็น main หลัก เรียกว่าสี่อภิหลักไทย ก็คือประเทศไทยเนี่ย มีอภิคือใหญ่หลักก็คือหลักนโยบายหลักใหญ่เสียเนี่ย เป็น main นะเสร็จแล้วก็จะมีอีก6ปฏิวัติตามมา6ปฏิวัติตามมา แล้ว6ปฏิวัติที่ตามมาเนี่ยรวมกัน4มันก็เป็น10รวมแล้วจะมีผู้ดูแล10ทีม10ทีมดูแลแต่ละ ทีมดูแล ระบอบการปกครองใหม่ที่เรียกธรรมาธิปไตยหรือประชาธิปไตยชั้นสูง ทีมที่2ดูแลเรื่องประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะ ทีมที่3ดูแลเรื่อง การค้า ที่ไม่ใช่ทุนนิยมแต่ทุนสมมาตรอันที่4ดูเรื่องจิตวิญญาณ นะ และอันที่5นะอันที่5ก็คือปฏิวัติทั้ง6นั่นเองก็คืออันที่5นี่คือ เปลี่ยนการปกครอง กฎหมายนะหรือกฎหมายเก่าทิ้งเพราะมันคนละยุคกันไง เข้าสู่ยุคประชาชนปกครองตนเองมันไม่มีตัวแทนแล้ว กฎหมายใหม่ กฎหมายเก่าทิ้งกฎหมายใหม่เกิดเนี่ยเป็นยุคที่ รื้อกฎหมายทิ้งหมดเพราะกฎหมายประเทศไทยนี่มัน นะทุกคนเข้าใจนะ อันที่5นั่นคือ รื้อทิ้งกฎหมายหมดทุกกระทรวงหมดเปลี่ยนใหม่หมด ส่วนอันที่6นี้ ดูแล แสวงหา สินแร่แสวงหา พลังงานแสวงหา แหล่งน้ำแสวงหา อากาศ นะก็คืออากาศ น้ำ พลังงานสินแร่เสียเนี่ย ก็ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงกันใหม่หมด มีหน่วยงานใหม่หมดนะ ต่อมาอีกอันที่7นะอันที่7นะทีมที่7การ บันเทิง กีฬา นะบันเทิงกีฬานะฮะ ท่องเที่ยว นะฮะ บันเทิง กีฬา ท่องเที่ยว อีกการหนึ่งอาหาร อาหารไทย อาหารการกินนะ ต่อมาอันที่8อันที่8นี้ ทุกกระทรวงไอ้ สี่อุตสาหกรรมอุตสาหกรรมการผลิตอุตสาหกรรมการบริการอุตสาหกรรมการเกษตรอุตสาหกรรมแก้ไขสิ่งแวดล้อมโลกเสียเนี่ย อันนี้คือใหม่นะ แต่ว่าอันที่9ก็คือ วัฒนธรรมการแพทย์ วัฒนธรรมการแพทย์ นะ สื่อ แล้วก็ อีกการ ผมคิดเองอะแต่ว่าบางทีมันลืมมันไม่ได้ใช้ วัฒนธรรม การแพทย์ สื่อ เอ้กัน เอาเป็นว่าข้ามไปก่อนแล้วกัน ส่วนที่10รวมลาวเขมรไทยพม่ารวม4ชาติเป็นรัฐพุทธใหม่ ตามลิขิตประเทศ เพื่อประเทศไทยเป็นชาติ ไทยมหารัฐในยุคร.11 เพราะฉะนั้นต้องเตรียม ตั้งแต่บัดนี้ แต่ที่มายืนตรงที่ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย จะมา เหตุที่มาเพราะว่า วันนี้มันมีการพูดเรื่อง คือช่วงนี้พูดแลนบริดจ์กันเยอะ แลนบริดจ์แล้วเกี่ยวกับตู้คอนเทนเนอร์ แล้วงานผมไม่ใช่งานการเมือง งานผมเป็นงาน อนาคตศาสตร์ เพราะฉะนั้นเรื่องการขนส่งที่นี้ก็มี ที่นี่มีแก้จราจรหายขาดอย่างเงี้ยแล้วก็การขนส่งมีกองเรือพาณิชย์ของเราเอง เพื่อที่จะ ค้าขายเสร็จแล้ว มันมีเรื่องแลนบริดจ์อยู่ตอนนี้กำลังพูดกันหนัก นะ ก็เลยมา บอกว่าที่นี่ มีกองเรือพาณิชย์ที่เรียกว่าตะขาบทะเล ตะขาบทะเล หมายว่าเป็นตัวตะขาบเนี่ย ใหญ่มาก ขนตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย แต่ไม่ใช่ตู้แบบนี้แล้วตู้คอนเทนเนอร์จะเปลี่ยนแล้วไม่ใช่แบบนี้แล้ว แล้วเราจะไป ลักษณะ เหมือนตู้คอนเทนเนอร์นี่แหละครับเหมือนลักษณะเหมือนตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ แต่ไม่ใช่เป็นเหล็ก เป็นตู้แต่มีแกนกลางข้างในแล้วก็ซีลสินค้าทุกอย่างยึดไว้กับแกนกลางข้างในส่วนตัวของมันไม่ต้องเป็นเหล็กใหญ่ๆหนักๆนี่ไม่ต้อง นะ มันจะเป็นวัสดุที่เบา เบานะฮะ ซีลปิดอีกทีหนึ่งนะ ก็เรียกว่าน้ำหนักเบาอ่ะพูดง่ายเป็นตู้คอนเทนเนอร์เบา ไม่ใช่เป็นเหล็ก เป็นวัสดุที่เบา เหนียว นะ เสร็จแล้วตู้เนี่ยไปรับที่โรงงานเลยรับที่โรงงาน แล้วเรา ไปลิงก์กับโรงงานหมดแล้วโรงงานนี่เป็นคนไทยไปลงทุนหมดในประเทศต่างๆคนไทยไปลงทุนในประเทศต่างๆนะ ไปลงทุนแล้วก็ ไปรับมาจากโรงงานแพ็คมาเลย แพ็ค แล้วก็นำมาส่งที่ตะขาบทะเล แล้วตะขาบทะเลนี่ไม่ต้องมีท่าเรือเดียว มีตรงไหนก็ได้เพราะมันเป็นเรือไม่ใหญ่ตะขาบทะเลมันเป็น ให้นึกถึง ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยอย่างเงี้ย มันจะเข้าไปอยู่ในตัวตะขาบทะเลที่เป็นวงกลมอ่ะ มันเป็นโฟม มันเป็นโฟมนะฮะ เป็นโฟม แล้วตู้คอนเทนเนอร์ใส่เข้าไปในโฟม มันเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อก แล้วโฟมนี่มันจะหมุน เหมือนลูกโม่ปืนที่มันหมุนอ่ะนึกออกไหมลูกโม่ปืนที่หมุนแล้วลูกปืนแต่ละอันก็คือตู้คอนเทนเนอร์ให้นึกภาพถึงลูกโม่ปืนอ่ะ นะมันหมุนอ่ะ และตู้เนี่ยหมายความว่ามันก็ต้องใหญ่ใช่ไหมมันใหญ่ประมาณนั่นแหละแต่ตู้มันไม่ได้สูงอย่างนี้นะ ตู้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับเป็นแบบนี้นะหรือจะเป็นทรงกลมกันแล้วแต่นะเป็นลูกโม่หมุนอ่ะแต่ใส่สินค้าเข้าไปใส่สินค้าเข้าไป นะเป็นแบบนั้น แล้วมันก็หมุนอยู่ใน ตัวตะขาบทะเล มันมีแกนกลางแล้วหมุน เหตุที่หมุนก็เพราะว่า เจ้าสินค้าไหนลงมันก็หมุนมาสินค้าลงประเทศนี้มันก็หมุนมาก็เจอก็เอาไปแล้วก็มีรถรับไปก็ไปส่งไปเลยอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นตัวหมุนแล้วตัวมันเนี่ย มีขาเหมือนตะขาบ แล้วก็วิ่งไปใน ทะเลวิ่งไปในทะเล แบบ hydrofoil วิ่งในทะเลแบบ hydrofoil วิ่งด้วยความเร็วกว่าเรือใหญ่ที่ขนเป็นหมื่นตู้ ความเร็วมันก็ควรจะ 60-80 อยู่ที่ตรงเนี้ย 60-80 ความเร็วประมาณเนี้ย ถ้า80นะโอ้โห ก็อยากจะให้ได้80นะ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะนะ ความเร็วต้องเร็วกว่าเรือใหญ่ อาจจะ1 เท่าหรือ2 เท่าก็ได้ ตะขาบทะเลทำได้นะวิ่งเร็ว เสร็จแล้วตะขาบทะเลมีหลายตัว ตัวหนึ่งก็มีหลายปล้องปล้องหนึ่งก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์ หลายตู้อย่างเงี้ย สมมติมี8 ปล้อง หรือ10 ปล้อง ปล้องหนึ่งก็มีตู้คอนเทนเนอร์ประมาณสัก6ได้ไหม ข้างละ3ได้6ก็เป็น60 6 ปล้องก็60ละ นะ60นั่นก็ตะขาบทะเลตัวเล็กๆ แล้วมีตะขาบทะเลตัวใหญ่ก็ อาจวงรอบนึงอาจจะใหญ่เป็น12ก็ได้ เมื่อกี้6ใช่ไหมเพิ่มอีกเป็น12หรือเป็น10ก็ได้ถ้าเป็น10กับ10ถ้าเป็น10ตัวมัน10ตู้ ตัวมันก็เกินแล้วตัวมันต้อง มากกว่า10ตู้เป็น20ตู้ ถ้า10ก็เป็น10 10ก็เป็น100 20ตู้ก็เป็น200ตัวใหญ่ก็ประมาณ200ตู้คอนเทนเนอร์ เนี่ย เราวิ่งไปในทะเลด้วยความเร็ว เร็วกว่าเรือหมื่นตู้ เสร็จแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะขึ้นบกได้เลย มันขึ้นบกได้เลยนะ หมายว่า ถ้าเผื่อว่า เราวิ่งจาก เกาหลี จีน ญี่ปุ่น นะ วิ่งมา ก็มาขึ้นที่ ประเทศไทย ตรงที่จะทำแลนด์บริดจ์อ่ะคือแลนด์บริดจ์ถ้าจะทำตรงไหนก็แล้วแต่ที่นี่ไม่สนใจ ทำไหนก็ได้แต่ที่นี่เป็นกองเรือพาณิชย์ตะขาบทะเล ก็จะขนสินค้าพวกนี้มาอย่างรวดเร็ว มาถึงปุ๊บตัวมันอ่ะ ตัวมันจะมีล้ออยู่ ถูกลากจูงขึ้นได้ เพราะนั้นพอมันมาเทียบท่าก็จะมีตัวลากจูงไอ้ตัวลากจะลากขึ้นบกเลย ลากขึ้นบกทันทีเลยไม่ต้องมาถ่ายสินค้าลงนะลากทั้งตัวเลย ลากขึ้นมาแล้วบนตัวก็จะมีวิ่งบนรางอ่ะ วิ่งบนรางรถไฟนี่แหละแต่รางใหญ่ล้อใหญ่ วิ่งบนรางวิ่งด้วยความเร็วเหมือนกัน60 80นั่นแหละวิ่งเลยมาเลยข้ามจากฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วไปลงอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็วิ่งต่อไปเลยนั่นตะขาบทะเลเป็นแบบนั้นสามารถทำอย่างนั้นได้ ไอ้ช่วงวิ่งข้ามประเทศไทยเนี่ย ก็ไปถ่ายสินค้าลงดีครับแล้วก็เพราะมันมีไอ้ รถไฟความเร็วสูงวิ่งตัดมาแล้ว จากสิงคโปร์ไปทางจีนตอนใต้แต่มันก็ขนสินค้านี้ได้นะ มันเป็นเส้นทางตัดเพราะนั้นเราจะเป็นตะขาบทะเลที่เป็นกองเรือพาณิชย์ที่ไปได้ทั่วโลกเลย นะไปแชร์สินค้า จากเรือลำใหญ่10,000 ตู้ 20,000 ตู้แต่เราไปรับที่โรงงานเลย เราไปรับที่โรงงาน ครับโรงงานมีไปรับปุ๊บก็มาส่งที่ท่าเรือของ ตะขาบทะเล แล้วก็ไปกันอย่างรวดเร็วเลยเพราะไม่ต้องรอโอ้โห10,000 ตู้กว่าจะขึ้นอันนี้มาแป๊บแป๊บวิ่งละ รับปุ๊บส่งปั๊บ รับจากโรงงานมาส่งนะพอส่งปุ๊บขึ้นตะขาบทะเลก็ตะขาบทะเลแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว พอเต็มก็วิ่งไปเลยด้วยความเร็วสูง ผ่านประเทศไทยข้ามไปเลยวิ่งตรงไปเลยระยะทางสั้นเร็วกว่า เพราะฉะนั้นตะขาบทะเลก็จะไปได้เร็วไวทั่วโลกเป็นทางเดินทางเลือกเป็นกองเรือพาณิชย์ ตะขาบทะเลเกิดจาก พระเจ้าตาก ต่อเรือไงพระเจ้าตากกู้ชาติแล้วต้องต่อเรือเหมือนกัน ผมก็ จัดตั้ง ขบวนกู้ชาติพระตาก2อ่ะก็ต้องไปที่จันทบุรี แล้วต้องไปออกแบบแล้วทดลองทำตะขาบทะเลที่นั่นดู นะเป็นต้นแบบทดลองทำแบบที่นั่น ก็เหมือนพระเจ้าตากต่อเรือนะอู่อยู่อู่ต่อเรือพระเจ้าตากที่เดิมนั่นแหละไปทำที่นั่นไปออกแบบที่นั่น ทำอู่ต่อเรือที่นั่นนะ นั่นคือเรือทางน้ำทางบกก็ที่นี่ก็ต่อเหมือนกันเพราะในโลกนี้ที่นี่ก็จะออกแบบยานยนต์ประจำตัวให้ประชาชน ออกแบบยานยนต์ประจำตัวให้ประชาชน นะออกแบบเรือตะขาบกองเรือพาณิชย์ให้กับประเทศ ก็จะขนทั่วไปหมดเลยทั่วโลกทะเลเนี่ยคนไทยจะ เป็นกองเรือพาณิชย์แล้วคนจะมีงานทำมาประจำหรือตะขาบมีเยอะแยะหลายตัววิ่งกันเยอะแยะเต็มไปหมดวิ่งด้วยความเร็วไป ช่องแคบช่องเล็กไปได้หมด ขึ้นบกได้ด้วยข้ามฝั่งได้เลยข้ามประเทศไทยนี้ได้เลยเพราะมันมี รางลากจูงความเร็ว60-80เหมือนกันความเร็ว80ก็แป๊บเดียวก็ลงอีกฝั่งแล้วก็ไปต่อได้อีก นะ เป็นแบบนี้นะเห็นภาพนะเข้าใจนะ เสร็จแล้วก็สามารถที่ไปข้ามฝั่งประเทศไหนก็ได้แบบทำนองเดียวกันอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันลดระยะทางเพราะฉะนั้น กองเรือพาณิชย์ตะขาบทะเล กองเรือตะขาบทะเลไทยก็จะ ขนส่งทั่วโลกอย่างนี้นะฮะ ส่วนยานยนต์ประจำตัว ทุกคนต้องมียานยนต์ประจำตัวเหมือนมีมือถือทุกคนมียานยนต์ประจำตัวอันนี้คือ format ใหม่เป็นรถ format ใหม่ที่ผมออกแบบ เป็น format ใหม่นะไม่ใช่รถเก๋ง saloon ที่ใช้กันทั่วไปนะแบบซีดานไม่ใช่ เป็น format ใหม่ผมต้องออกแบบใหม่เลยผมออกแบบช่วงล่างใหม่หมดออกแบบระบบใหม่หมดเลยนะ แล้วทุกคนมี แต่ตัวเล็กตัวสั้นตัวยาวมี ดังนั้นอันนี้แหละคือ รถยนต์ประจำชาติประเทศไทยคือ รถยานยนต์ประจำตัวผมต้องไปออกแบบนะเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้น งานผมงานใหญ่กว่าแลนด์บริดจ์ งานผมนี่ใหญ่กว่าแลนด์บริดจ์ผลประโยชน์ได้มากกว่า คือได้ประโยชน์มากกว่าแลนด์บริดจ์แลนด์บริดจ์ลงทุนแล้วโอ้โหไม่รู้จะ แต่นี้ โอ้โหได้ประโยชน์มากกว่ากองเรือพาณิชย์ โอ้โหถ้าตะขาบทะเลได้นะมันวิ่งได้ทั่วโลกเพราะ มันรับงานได้ตลอดเลยได้ผลประโยชน์มากกว่าลงทุนไม่ได้เยอะสร้าง นะแล้วถ้าเผื่อเราสามารถทำพยมยานได้นะพยมยานเจ็ต พยมยานเจ็ตก็จะขนส่งสินค้าทางอากาศเหมือนกันก็ที่นี่ก็มีเหมือนกัน เตรียมไว้ทั้งพยมยานเจ็ตตะขาบกองเรือตะขาบแล้วก็ยานยนต์ประจำตัวของประชาชนนะ อันเนี้ยสามารถเตรียมไว้สำหรับ ประเทศไทย โดยกระบวนกู้ชาติปัตสองต้อง สมัยก่อนต้องต่อเรือสำเภาแต่สมัยยุค AI ต้องต่อ3อย่างนี้ นะวันนั้นแจ้งให้ทราบก็จึงมายืนที่ ตู้คอนเทนเนอร์เพราะว่ามันมีตู้คอนเทนเนอร์ แล้วงานผมเป็นงานแบบเนี้ยจะเรียกงานการเมืองไหมล่ะ เรียกอะไรดีอะ บอกแล้วงานผมไม่ใช่งานการเมือง <laughs> แต่ต้องไปจัดการการเมืองก่อนไงเพราะมันเป็นระดับสูงสุดเพราะนั้นที่นี่ต้องไปจัดการการเมืองก่อน นะเป็นระดับแรกเป็น พี่หลักที่หนึ่งต้องจัดการก่อนแล้วพี่หลักที่สองประชาชนมีทุนคนละ20 ล้านบาททำอะไรก็ได้ กองเรือพาณิชย์สร้างได้กองเรือตะขาบทะเลสร้างได้แล้ว เป็นอย่างนี้นะฮะเสียภาพเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นงานผมไม่ใช่งานการเมืองเข้าใจนะเป็นงานอนาคตศาสตร์ มีวิสัยทัศน์ มี ลัทธิให้ใช้ขับเคลื่อน แล้วก็มี นโยบายหลักที่จะใช้แล้วก็มีโมเดลต่างๆออกมาเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยมีโมเดลต่างๆออกมา เพื่อไปสร้างเลยไปเกิดไปเป็นเลยเนี่ย เข้าสู่ยุค AI เลยเนี่ยนะโมเดลต่างๆมีเตรียม แล้วก็แก้ปัญหาจราจรหายขาด ด้วยแก้อย่างไรไปดูรายละเอียดต่อไปเอาละ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ท่านยิ่งฟังผมท่านยิ่งงงเพราะมันโอ้โหมัน อลังการยิ่งใหญ่คิดไม่ถึงคิดไม่เป็นคิดไม่ออกแล้ว มันเกินจินตนาการคนไทยที่จะไปคิดแบบนั้น นะแค่ตะขาบทะเลท่านก็นึกภาพไม่ออก แต่ที่ผมอธิบายคงนึกออกนะ โรงงานทั้งหลายไม่ต้อง ขนมารอท่าเรือแล้วลงเรือ ลำใหญ่เป็นหมื่นหมื่นตัน มาที่นี่เลยเร็วกว่าไปไว นะไปไวเร็วกว่านะ ก็เรียกว่าเรามาแชร์แบ่งตลาดกันนะใครอยากไปไวมาที่นี่ขนส่งเร็ว นะเห็นภาพนะคนจะทำอย่างนี้ส่วนยานยนต์ประจำตัวเนี่ยทุกคนมันเหมือนมีมือถือแต่คราวนี้ทุกคนมียานยนต์ประจำตัว ยานยนต์ประจำตัวมีขนาดเล็กจิ๋วเลยเล็ก เฉพาะตัว ไปดูรายละเอียดข้างในแล้วกันเสร็จแล้วก็มีระบบจราจรให้อีก เพราะในประเทศไทยจะส่งออก ระบบจราจรพร้อมยานยนต์ประจำตัว แล้วก็ขนส่งสินค้าด้วยกอง ตะขาบทะเลกองเรือตะขาบทะเลนะเข้าใจเห็นภาพนะเอาละคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ